รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พ่อกลับมาแล้วลูกดีใจไหมลูก ที่พ่อกลับมาแล้ว
ดีใจสิคะที่พ่อกลับมาแล้ว แล้วคุณแม่ เขาอยู่ไหนเหรอคะ หนูอยากรู้ค่ะคุณพ่อ
พอดีว่าคุณแม่ของลูกอะพอดีเขากำลังจะกลับมาแล้ว แต่พ่อขอไปกินข้าวก่อนนะบ๊ายบายลูก
อ๋อ ค่ะคุณพ่อ กินข้าว กินข้าวได้เลยนะคะคุณพ่อกินเลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
แม่กลับมาแล้วลูก ดีใจไหม ดีใจสิคะคุณแม่ แล้วคุณแม่ทำไมถึงหายไปหลายวันเชียวเลยนะ ก็จะไปทำธุระ3 วันนี่นะนี่มันเลย10 วันแล้วนะคะ อ๋อขอโทษนะลูก ลูก แม่ผิดเอง พอดีว่ายุ่งงานมาก ก็เลื่อนมานะสิ มาก็หายไปอีกนะ มาเลยเหรอคะ มาที่เรียนลูกไง อ๋อ ค่ะค่ะ โอเคไม่เป็นไรหรอกค่ะ รู้แล้วสิจ๊ะโอเค เออฉันจะประกาศข่าวนึงน่ะ ประกาศว่าอะไรเหรอคะคุณแม่ ลูกจะมั่นกับ คุณชายเหมันไหม อู้ อ๋อ หนูก็มั่นอยู่แล้วค่ะ อืมมั่นก็ได้ค่ะคุณแม่ แต่เดี๋ยวขอไปนั่งเล่นสักพักนึงได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะลูก ค่ะ คุณแม่
พ่อมาแล้วนะ
แม่มาแล้วจ้า
ลูก จะมั่นกับใครเหรอบอกมาสิ ผมจะมั่นกับ คุณ ผมจะมั่นกับคุณเจ้าหญิงแก้วตาครับ ผม แม่จะขออนุญาตได้ไหมครับ
เออได้จ้ะฉันขออนุญาตได้นะลูก ไม่ว่าแล้วนะ โอเค ตามสัญญาเลยนะจ๊ะ ว่า ขอให้ เจ้าหญิงแก้วตามีลูกด้วยนะ และขอให้แต่งงานมีความสุขด้วยนะ ลูกว่า ลูกจะเชื่อว่า ความรักจะมีอยู่จริงนะลูก คำถามที่นี้แหละจ้ะ ฉันมีฉากนั้นแต่งค่ะ เจ้าหญิงแก้วตาจริงๆเลยอ่ะใช่สิฉัน สงสัยว่า เมื่อไหร่ฉันอยากจริงๆมีแฟนอ่ะ แต่ไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่เราจะได้มีแฟนนะอยากคิดถึงมากอยากมีแฟนมากใช่สิ พี่เจ้าหญิงเกสอยากจะ มี ที่มีคนลาแล้วอะสิ ใช่สิ
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ
เรื่องราวของฉันก็ได้มีแค่นี้แหละค่ะ มีแค่นี้นะคะแค่นั้นนะคะบ๊ายบายเจอกันภาคต่อนะจ๊ะบ๊ายบาย จบบริบูรณ์ สำหรับเรื่องนี้ก็คือเรื่องเจ้าหญิงที่หายตัวไปก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามในละครเรื่องเจ้าหญิง ที่หายตัวไปมาตลอดนะคะทุกคนก็ขอบคุณจริงๆด้วยนะคะทุกคน ลืมบอกไปเลยนะคะทุกคนว่าเรื่องนี้ก็จะมีภาคต่อจากรุ่นลูกนะคะทุกคนโอเค ติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนติดตามกันได้เลยในเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนติดตามได้ด้วยนะ โอเค เรื่องนี้ก็จะแทนในเรื่องเจ้าหญิงที่หายไปก็คือเรื่อง เป็นละครวายนะคะ ทุกคน ก็คือเรื่องแฟนผมเป็นผีนั่นเองนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใครที่ผ่านมาดู support ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกดชอบด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะคะ ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บๆมาบ๊ายบายติดตามด้วยนะ